มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จบกันด้วยดี แมท ภีรนีย์อัปเดตล่าสุด อั้มและเอโทรมาบอกแบบนี้ค่ะ เป็นประเด็นดราม่าวงการบันเทิงที่ชาวเน็ตติดตามแล้วก็ให้ความสนใจไม่น้อยนะคะ กรณีปิดฉากรัก ห้า ปีของซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาแล้วก็นักธุรกิจหนุ่ม พกประธานวง งานนี้นางเอกสาวแมท ภีรนีย์เข้ามาเอี่ยวโยงด้วยค่ะ ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สาม จนเรื่องราวบานปลายวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องนี้คืบหน้าล่าสุดนะคะ แมท ภีรนีย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังชี้แจงไปก่อนหน้านี้พร้อมกับระบุข้อความว่าวันนี้พี่เอและพี่อ้ำโทรพ่วงสายผ่านเพื่อนแมทมาเพื่อแสดงความขอโทษค่ะ ตัวแมทเข้าใจความเป็นไปและไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้น ได้ขอบคุณพี่ๆด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะ ทั้งนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ช่วยออกมายืนยันความจริง รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นใจและยื่นมือมาช่วยเหลือ เป็นพระคุณจากใจค่ะ ขอบคุณแฟนและก็ครอบครัวค่ะ แม้ว่าต้องกระทบแค่ไหนแต่ก็ไม่เคยปล่อยมือ ขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์ที่ไม่ด่วนตัดสิน มีสติและอยู่เคียงข้างกัน สุดท้ายขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ความเข้าใจที่ส่งมา แมทได้อ่านทุกอันนะคะ ครั้งนี้ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปอีกขั้นแล้วค่ะ จบกันด้วยดี แมท ภีรนีย์อัปเดตล่าสุด อั้มเอ โทรมาบอกแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ